มานี่ทำไมอ่ะ แล้วกระเป๋านั่นอะไรเอามาทำไม ผมเคยบอกว่าไม่ให้มาที่นี่จำไม่ได้เหรอทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ถ้าเริงไม่ท้อง เริงก็ไม่อยากมาหรอกนะ แต่นี่ลูกในท้องของเริง ลูกในท้องของเริงต้องการคนดูแล คนอย่างพิมพ์ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ ถ้าเริงจะมาใช้ห้องเนี่ย คนใจดีอย่างพิมพ์คงไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ไม่ได้ เรื่องอยู่ไม่ได้ กลับไปเลยนะ
ไม่ได้
ให้กลับไป
ไม่เริงไม่กลับ
กลับไปเลยนี่ ให้กลับไป
เริงไม่กลับเฮ้ย
กลับนี่ใช่โยนออกไป
ปล่อยเริงเดี๋ยวนี้นะ
ให้กลับไป
ปล่อยสิเอ้ยเริงไม่กลับเริงไม่กลับ
ให้กลับไปมานี่
ปล่อยเริงเดี๋ยวนี้นะ
จะกลับไปดิใช่โยนออกไป
เฮ้ยหยุด
กลับมานี่
หยุด
บอกให้กลับ
หยุดทั้งสองคน อยากอยู่บ้านนี้ใช่ไหม อยู่ไปเลย พิมพ์ยกให้
ไม่นะพิมพ์ ผมไม่ยอมไปเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้นะ นี่ไม่ใช่บ้านเขา มันคือบ้านของเรานะพิมพ์ เขาไม่มีสิทธิ์นะ พิมพ์ เขาพยายามทำให้เราแตกกัน พิมพ์อย่าไปฟังเขา อย่าใจอ่อนอย่าไปฟังเขานะพิมพ์ อย่าไปฟังเขา
ตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเราสามคนแล้วนะคะ แต่มันมีคนที่สี่ ที่กำลังจะเกิดมา เขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่ควรต้องมารับผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของพวกเรา เพื่อเห็นแก่เด็ก